พามาลอง พริกด่านเปิดใหม่จะ แซ่บมากขนาดไหนเบิ่งกัน เนื้อตุ๋นครับมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับผม ร้านอาหารเปิดใหม่ครับผมร้านคุณยายนะครับ2 อาทิตย์ครับใหม่ๆเลย นะครับทางออกไปบ้านโพนคำม่วงกาฬสินธุ์ อำเภอสามชัยครับ ของนั่งนานั่งมากเลย เบิ่งเมนูอาหารกันเลยครับผม โอ้โหก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำ อาหารตามสั่ง ใช่ครับเจ้าของร้าน
ครับผมเนี่ยครับสวัสดีคร้ับ
โอ ซื้อยังครับ
เปิดร้านเปิดใหม่ครับผมฝากด้วยนะครับ อยู่สามชัยตรงข้ามธกสครับ
ซื้อยังครับน้องซื้อยัง
นุ่มครับ
หนุ่ม
ครับ
คนอยู่นี่เลยบ่ครับ
เมียนครับอยู่บ้านนาแก้วครับ
นักแก้วบ่ครับ
เป็นร้านผู้ใหญ่บ้านหมู่16ครับผมบ้านนาแก้วครับ
โอ้
มาเปิดใหม่ฝากด้วยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะมาซิมเรื่อยๆหลายเมนูวันนี้
ครับผมมีส้มตำก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งแล้วก็ลาบก้อยครับ
ลาบก้อยก็มีบ่
เมียนครับซอยจุก็มีครับ
โอ
จิบ้จุ่มเจียวห่อนครับพี่
สุดยอดเลยมื้อหน้าพกข้าวเหนียวมานำเลยนี่ก็เอาเมนูมักก่อนเลยครับ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวนี่สูตรทางใดครับนี่
สุด
คุณย่าเลยครับ
คุณย่าเลยบ่ครับ
คุณย่าครับผม
น่าจะแซ่บมากครับรอซิมเลยขายถ้วยจักบาทนะครับ
50 บาทครับ
50บาทนะครับผม
หมูเนื้อ 50ราคาเดียวเลยครับ
มีหมูมีเนื้อด้วย
ครับผม
โอ
เนื้อเปื่อ้ยครับ
เนื้อเปื่อยต่างหากครับ ลองครับคุณย่าจะเป็นยังไง หมูกรอบก็มี หมูกรอบก็น่ากินแหละครับ ไข่เยี่ยวม้าก็มี เฮ็ดดีอีหลีครับ เฮ็ดดีเฮ็ดดี
อีกนิดนึงพี่
ปิดจักทุ่มครับเนี่ย
3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มบ่โอ้ยเดี๋ยวมาถ่าย
เมียนครับมีเบียร์วุ้น
รายการเลยตัวนี้ครับ
ไอ้วุ้นก็มีครับ
มีผู้สาวอยู่บ่ครับ <laughs> ครับ
ลูกค้าจะชอบเข้าช่วงค่ำๆครับพี่ไม่ค่อยไม่ร้อนเท่าไหร่
โอ้เพิ่งรู้ตัวนี้ครับ
ครับ
สุดยอดเลยครับแต่งร้านงามมากเลย หลังเป็นปลายาง
เอาเจอแล้วเนาะ
ในครัวจักหน่อยครับผม
ครับผม
ชมลีลาจักหน่อยครับผม
เชิญเลยครับ
ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาแต่ไสครับยังคล่องอยู่
<laughs> มากับยายนะครับมากับแม่กับยายนะครับ
บ่ครับ เอาส้มไปเลยครับเอาแบบนี้แหละครับแดงๆที่แดง โอ้ยน่ากินครับผม เตรียมเตี๋ยวทั่วไปเลยแล้วใหม่ๆเลย
ครับ
โอ้ได้การครับผมนะครับสดดีมากเลยเหมือนทุกมืออยู่บ่ครับนี่
มาทุกมือ
วันต่อวันครับพี่
อ๋อต้องแบบนี้ครับ โอ้ยครับผมพริกเผา เต็มๆเลย จอบเนื้อตุ๋นอยู่แล้วครับผมโอ้สินใหญ่มาก เทซุป แซ่บมาก เดี๋ยวจะลอง พริกร้านเปิดใหม่จะ เผ็ดแซ่บขนาดไหน
พี่น้องเสียร้านสามแซ่บเนี่ยเพราะเขา
ตาลก็พูนๆ
5-6 เดือน ว่า
โรยพริก ป่นหอมๆอีก เนี่ย
มันเจ๊งเอาเนาะคนมันก็หลายเอาเนาะ อันนี้แหละทางผ่านทางผ่านเลยนะ
เฮ้ย มาครับหามาลอง พริกด่านเปิดใหม่จะ แซ่บมากขนาดไหนเบิ่งกัน
เออที่ตำรวจเขาไม่ซ่อมรถใหม่แล้วก็
เนื้อตุ๋นครับมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับผม
เน้นซื้อๆได้ผมก็เป็นมันก็จะเลื่อนเนี่ยแล้ววะ
ลูกชิ้นหมู
จะ20 ปีแล้วจะเขาเกิดนะ
ทีเด็ด
เขาเคยอยู่ก็แบบ
ลุยกันครับผม สวัสดีครับผม มาครับต้องลองของใหม่ อยากให้มีร้านอาหารใหม่ๆแบบเฮ็ดครบวงจรจั่งซี้ครับผม เข้ามาแล้วจบเลยแต่ผมบ่จบหรอกผมไปเรื่อยๆ ทำไมมานั่งกินเบียร์ไปต่อร้านใหม่อีกนี่นะครับ แซ่บมากเลยทั้งปรุงแบบเปรี้ยวหวานถึกใจทั้งสุดยอด ขับไล่มากวนแล้ว มาครับที่เด็ดมื้อนี้มีทั้ง พริก เทียมครับผม ขนาดสิมีพวกคือจั่งข้าว มันก็พริกกระเทียมเดี๋ยวความโอ้โห สุดยอดเลย นับให้นับให้นับ 4 8โอ้สีแดงใช่ไหมโอ้สีเขียวสนุก มาครับขอ เติมเส้นก่อน <laughs> มันแบบมันเม็ดใหญ่ครับมัน ขึ้นมาจากมือเลย หายไปเลย เจอแล้ว เผ็ดท่านครับ รุนแรง มากมาย <coughs> จิบปีไปก่อน โอ้เผ็ดมากครับผมเม็ดเดียวรู้เรื่องเลย วัตถุดิบดี คำเดียวไปเลย แซ่บจริง มาสองก่อน เปลี่ยนใจเลยเมื่อกี้นี้ ผมยกเลยครับ ไปรู้เรื่องมาครับบอกเลย เพิ่นว่าหนาเลยกินกับควาย เยี่ยมไปเลยครับ กินกระเทียมกับควายมากินกับก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋น กลับมา สุดยอดครับ แซ่บจริง ขอให้มา ชิมครับขอให้ร้านมันเปิดได้อยู่นานครับ อาหารแบบนี้แซ่บจริงครับผมเฮ็ดแซ่บ ถูกใจ ใช่เลย เจียวแซ่บ สะใจ สะใจบักพริก พริกเนี่ยเลยก็เส้นเนื้อดีความนี้ครับ เอาเป็น นะเนื้องามมาก ชิ้นใหญ่สะใจความ เจอกระเทียมสดตกลงไปเมื่อกี้นี้ มันแซ่บ ผมใช้เท้าของคุณครับ เนี่ย ถ้าทานในแซ่บก็ต้องปรุงแบบหลายเที่ยนะครับปรุงเที่ยเดียวเนี่ยเรียบร้อยเลย เป๊ะ สะใจมาก พริกทำงานแล้ว สามลูกไปเลย ดวงซ้ำ กลิ่นขาวๆแล้วหอมพริกไทย คือเนื้อชัดเจนดีครับเนื้อหมู ชื่นดี เด้งๆสุรินทร์ด้วย สุดยอดเลยนี่ เอ็นก็ยังเป็นเอ็นแก้วนี่นะครับแต่ว่าแม่นครับเป็นชิ้นเอ็นนะครับผม สามชั้นนะครับ อากาศดี ขอให้เปิดคู่สามแซ่ไปตลอดไปครับผม ร้านยืดดีครับครับ พริกเม็ดเดียวก็รู้แล้วแต่ผมกินคำเดียวนะโอ้พริกเผ็ดมากเลยครับ สุดยอด ทุกมื้อนี้ ไม่ค่อยยกถ้วยนะครับผม ลดปริมาณโซเดียมในร่างกายครับ ได้สุขภาพดี กว่าเดิม แย่กว่าเดิมเลยครับผม แต่ขาดของโปรดจังหน่อยของเราพาครับแต่นี่ก็สุดยอดแล้วมีพริกมีผักสดๆเนี่ย สุดยอด นี่ถ้าจบได้ไหมครับความแซ่บมากเลยครับ สุดจริงครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บ บรรยากาศร้านดี สำหรับผมนี่ชอบมากเลยครับผม โดนใจ